ปัญจขันธารูปขันโทเวทนาขันโทสัญญาขันโทสังขารขันโทวิญญาณ ขันโททวาทสายตนานิจากวายตนังรูปายตนังโสตายตนังสัทธายตนังคานายตนังขันธายตนังชิวหายตนังรสายตนังกายายตนังโพธาภายตนังมนายตนังธัมมายตนังอัฏฐารสธาตุโยจักขุธาตุรูปธาตุจักขุวิญญาณธาตุโสตธาตุสัทธธาตุโสตวิญญาณธาตุคานธาตุคันธธาตุคานวิญญาณธาตุชิวหาธาตุรสธาตุชิวหาวิญญาณธาตุกายธาตุโพธาพธาตุกายวิญญาณธาตุมโนธาตุ dhamma ธาตุมโนวิญญาณธาตุภาวีสตินทริยานิจักขุนทริยังโสตินทริยังคานินทริยังชิวหินทริยังกายินทริยังมนินทริยังอิทธินทริยังปุริสินทริยังชีวิตินทริยังสุขินทริยังทุขินทริยังโสมนัสสินทริยังโทมนัสสินทริยังอุเปขินทริยังสัทธินทริยังวิริยินทริยังสตินทริยังสมาธินทริยังปัญญินทริยังอนัญญตัญญัสสามีตินทริยังอัญญินทริยังอัญญาตาวินทริยังจัตตาริอริยสัจจานิทุกขังอริยสัจจังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังทุกขนิโรโทอริยสัจจังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจัง